สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก IT มีประโยชน์ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ IT มีประโยชน์นะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆที่ใช้ธนาคารธกสอยู่นะครับสมัครแจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่าน LINE ธกส สามารถทำได้อยู่ที่บ้านทุกขั้นตอนง่ายๆฟรีด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งตอนนี้นะครับธนาคารธกสนะครับได้อัปเดตพัฒนาระบบใหม่นะครับในการสมัครแจ้งเตือนเงินเข้าออกเราสามารถสมัครได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก่อนเลยนะครับในการสมัครแจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่าน LINE ธกสนะครับ 1. บัญชีธนาคารธกสของเรานะครับ 2. เบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคารนะครับห้ามขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับวิธีง่ายๆนะครับ ให้เรานะครับแอดไลน์ธกสนะครับที่ชื่อว่า baac family ตามรูปภาพนี้เลยนะครับสังเกตดูตรงสัญลักษณ์สีเขียวนะครับที่มีรูปดาวนะครับนี่คือลายของแท้ของธกสนะครับให้เราทำการเพิ่มเป็นเพื่อนก่อนนะครับ และกดเข้าไปในห้องแชทนะครับ เสร็จแล้ว เราจะเห็นเมนูต่างๆเราก็สามารถสมัครบริการได้นะครับให้เรากดตรงที่แจ้งเตือนเงินเข้าออกตรงนี้นะครับ อ่านรายละเอียดต่างๆแล้วกดยอมรับแล้วก็กดถัดไปนะครับ กรอกข้อมูลหมายเลขประจำตัวประชาชนของเราให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรารับรหัส OTP นะครับที่ทางธนาคารธกสส่งมาทาง SMS มาทางเบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้กับธนาคารนะครับเพื่อยืนยันการเป็นเจ้าของบัญชีนั่นเองนะครับ จากนั้นให้กดยืนยัน เลือกบัญชีที่ต้องการแจ้งเตือนเงินเข้าออกนะครับในกรณีที่เรามีหลายบัญชีนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็เลือกรายการแจ้งเตือนแนะนำเลยนะครับให้เราเลือกทั้งหมดแล้วก็กดถัดไปนะครับ อ่านรายละเอียดต่างๆให้เข้าใจก่อนนะครับแล้วกดยืนยัน สมัครแจ้งเตือนสำเร็จกดตกลง เมื่อเราสมัครแจ้งเตือนเงินเข้าออกสำเร็จแล้วนะครับเมื่อมีเงินเข้าบัญชีหรือออกจากบัญชีนะครับธนาคารจะมีการแจ้งเตือนผ่าน LINE นะครับตามรูปภาพนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการ สมัครแจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่าน LINE นะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆฟรีด้วยนะครับ สำหรับ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับให้กดเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับพิมพ์คำว่ามีประโยชน์ด้วยนะครับสำหรับ ในคลิปนี้ IT มีประโยชน์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ